เดี๋ยวก่อนไปดึงกัดจะปุ๊ดเห็นละไปดึงฮั่นไปดึงฮั่นดึงให้ห้ามดึงให้เดี๋ยวจะปุ๊ด
ครับหย่อน
เดี๋ยวจะขาด
เดี๋ยวหย่อนทางนี้ไปหย่อนทางนี้ไปครับ หย่อนไปครับหย่อนไปครับ ครับ
วันนี้ดึงจะปุ๊ดวันนี้ห้ามดึงห้ามดึง
เดี๋ยวหย่อนไปหย่อนไปหย่อนไปครับ
อันนี้ส่งไปโยมส่งไปส่งไปเลยปิดสันส่งไปให้ตั้งพุทธให้โยมของพุทธ
ครับ พอครับพอ
หมุนไปเรื่อยๆเลย อันนั้นอย่าดึงนะอย่าดึงอย่าดึงอย่าจับตรงนั้นอย่าจับตรงนั้นไม่ได้จับไม่ได้โยมจับไม่ได้
เอาหย่อนอีก เอาหย่อนอีกนิด
เดี๋ยวจะขาด
หย่อนไว้หย่อนไว้ครับ ประคองไว้ครับ
โยม ปล่อยมาให้ทางนี้เดี๋ยวให้ไฟทางนี้ไปปล่อยเส้นนั้นกัน บ่ใจเอาเส้นนี่มา เอาไปตายผมได้เอา โยมเอาไฟพุ่นมาแต่เอาไฟพุ่นมาบ่ได้เอาไฟพุ่นมาให้ดูดิเฮ้ยเดี๋ยวจะไปกล้องชัดนั่นนะ
ทำ
ไฟพุ่นเนี่ยปล่อยไฟมาเถอะ
เดี๋ยว ทำหลายเส้นดีไหม
บ่ต้อง
ไม่ทันไม่ทันแล้ว ครับ
แสนเลยเอาไฟหันมาไฟที่เปิดกังเนี่ยไม่ไปกัน
ไม่มาจับอ่ะ
ต่อทางโน้นต่อทางโน้นห้ามต่อเส้นนี้เส้นนี้เดี๋ยวจะขาดปล่อยไปมานี่ปล่อยมัน
จับ
โยมฮันเตอร์เอาไฟนั้นมาเอาไฟนั้นมา เอาไฟที่มันนะมานี่
ครับเดี๋ยวจะต่อเส้นใหม่ครับเดี๋ยวจะต่อเส้นใหม่
อย่างนั้นเส้นเดียวกันเส้นเดียวกัน
ต่อหรือยัง
โยมเอามาทางนี้ด้วยทางนี้ไม่ได้จับแต่อันนี้ให้ทางพระสงฆ์ได้จับ เอาปล่อยกันปล่อยกันแล้วเอาเส้นนั้นมาปล่อยกันแม่ปล่อยแม่ได้จับก็ได้นี่ คือเจ้ากำเดี๋ยวเจ้าจะสวดมังกะละโยมเอามาต่อนี่ให้ตังเพศเปิดได้กำ เพื่อติดโยมแม่คนนี้ โยมเอามาทางนี้เอาจับให้ทุกคนได้จับทุกคนได้ เนี่ยเอาไปต่อเลยให้โยมแม่เนี่ยมาทางนี้ด้วยมาทางนี้
ครับเอาวนมาทางนี้วนมาทางนี้ครับ
ข้างหลังไม่ได้เลย
หนังสติ๊กหน่อยยุบปั๊บหน่อ
<laughs>
นี่ไหนมันขึ้นบ่หัน ขึ้นบ่ถึงไหน ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ห้วยนะ ขึ้นบ่ออกเลย ไปไหนนะ ไปไหว้กันเดี๋ยวเดี๋ยว